เอาละครับสวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม plantsvszombies นะครับผม แล้วก็วันนี้เราก็จะไปผจญภัยกันในเพนนีกันอีกแล้วนะครับ ไปสะสมของกันก่อนนะครับผม เพราะว่าใน arena ในอาทิตย์นี้นะครับเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไว้เล่นในอาทิตย์หน้าก็แล้วกันนะครับเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ไว้คลิปหน้าก็แล้วกันโอเคครับผมมาเริ่มกันในนี้เลยดีกว่านะครับ เอาเป็นอ่าแบบรีปรีเดียวก็พอนะครับผมฮือลุยเลย ไม่รู้ว่าเป็นด่านเดิมหรือเปล่านะ เห็นมีอัปเดตใหม่แล้วนะครับอ่าน่าจะไม่ใช่ด่านเดิม ก็อันนี้ก็แล้วกันครับผมนี่ มันจะบวกพลังชีวิตให้กับเรานะครับอ้าไอซอมบี้พวกนี้มาว่ะ เออเอาเป็นอะไรดีวะเนี่ย นี่ไปนะครับ ทีมงาน เอ่อพระอาทิตย์ไปก่อนเลยนะครับ ไหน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  เอาแมวไปด้วยบรรลุธรรมไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็หนามกลมนี่ต้องมีนะ หนามกลมอยู่ไหนวะหนามกลมอยู่ด้านบนนะครับ นี่ ประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือก็เป็น ตัวไหนดีวะ เอาแส้แวบไปสักตัวนะครับเผื่อฟาดพวกมันนะครับผมแล้วก็ ตัวสะกดจิตเหรอ บาซูก้าก็แล้วกันเอาครบแล้วเหรอ โอเคครบแล้วครับไปเลย <laughs> ครบแล้วนะครับอันนี้ไฟนะครับถ้าเหยียบนี่จะโดนเต็มๆใช่ไหม ไป ไหนลองดูดิปึ๊บอ๋อนั่นไงฮะ ถ้าเหยียบไฟมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ มาเลยครับขั้นแรกเราก็ วางหนามกลมไว้ก่อนเลยนะครับแส้แว็บเหรอชิบหายแล้ว น้องแมวไปก่อนนะครับอ่า น้องแมวไปก่อนนะครับโอ้มันเดินเร็วมากว่ะ เฮ้ยบรรลุธรรมไปเออ ไปครับแมวไปด้วยนะครับเออโอ้ยเดินเร็วมาก บ้าแล้ว เฮ้ยจะเร็วเกินไปแล้วเนี่ยเดี๋ยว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  เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เร็วมากนะครับเออ โอ้ย อะไรมันจะเร็วขนาดนี้วะเฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นมึงต้องใจเย็นๆกว่านี้ อ่าบรรลุธรรมไปสองตัวไปเลย ยิงไปฮะอ่า มากูสู้ไว้เร็วก็สู้นี้ มีเว็บเดียวโดดๆเลยนะครับด้านล่างนี่มันจะมาถึงแล้วนะครับฟาดไปก่อน เออ มันจะมาถึงแล้วมันจะมาถึงแล้วเออ เอาสิ มาสิกูก็ฟาดมึงนี่แหละเอาตา เฮ้ยเฮ้ยบรรลุธรรมไปอ่าอิสระแพมนะครับ ไปเลยไฟก็กินไปก่อนนะครับน้องแมวกูมีเอาตา มาสิมาสิเออโดนไฟเออร์ไปแล้วนะครับ นี่แซ่แวบไปน้องแมวไปด้วยนะครับเราสร้างแต่ด่านตรงกลางพอ ที่เหลือไม่เป็นไรนะครับ จัดโอ้เรียบร้อยแล้วเหรอ โอ้โหเร็วกูก็สู้ได้เอาสิ <laughs> ผ่านมาได้นะผมในด่านแรกนะครับ แบบเร็ว โอเคครับมาด่านที่สองเลยรู้สึกว่าจะยากกว่าปกตินะอันนี้เนี่ย ในด่านที่สองนี้ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรนะครับ เรามาลุยกันเลย แบบสายพานก็สนุกเหมือนกันนะ ไม่ต้องจัดทีมเองเนาะ อ่ะมาในด่านนี้อีกนะครับ คือด่านอะไรวะเนี่ย เออเอาเป็น เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ไป เพิ่มพลังให้กับ โอ้โหเดี๋ยว หลายตัวแบบนี้เลยเหรอ โอ้มีแค่ สองพันสองร้อย นะครับ แล้วกูจะเอาตัวไหนไปดีวะเนี่ยเดี๋ยว สายฟ้าไปนะฮะ เอ่อแล้วก็บาซูก้าก็แล้วกันนะ สายฟ้าไปบาซูก้าแล้วก็น้อง น้องไหนแล้ววะตัวนี้นะครับ ให้มันสโลลี่ไป และที่เหลือก็เป็นมิ้นก็แล้วกันนะ มิ้นเอาไปได้ไหมมิ้นก็เอาไปไม่ได้เหรอ โอ้ my god ชิบหายกันเลยทีเดียวถ้าเอามิ้นไปไม่ได้แบบนี้นะครับพวกกลางคืนก็เอาไปไม่ได้ด้วยนะครับ อะไรกันเนี้ย ขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะไปก่อนระเบิดไปด้วยนะครับแล้วก็แซ่แวะไปอีกทีอ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกันครับ เราก็วางบาซูก้าไว้ก่อนเลยนะครับหนึ่ง สองอันนี้สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็ ที่เหลือก็เป็นตัวนี้ก็แล้วกัน อ่ะ สโลลี่มันไปซะ โอเคครับผมประมาณนี้ไปก่อน เดี๋ยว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  ขุดออกก่อนนะครับ ระวังผิดแผนไปนิดนึงมันต้องแบบนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับโอเค แค่นี้พอลุยเลยฮะ ไม่รู้มีตัวอะไรมาบ้างเออยิงไปก่อน ไปครับผมสามเวฟใหญ่ๆนะครับ กูจะสู้ได้หรือเปล่านะ อ่า มาแล้วครับโหนมาแล้วโหนมาแต่ไกลแล้วอ้อมีอันติมาด้วยเหรอ แก้วเลยครับวันนี้อันติกูก็ใส่ไปแบบนี้เลยนี่ระเบิดไปก่อนระเบิดไปอีกนะอ่ามาซี ระเบิดไปเลยนะครับ เราใส่อันติให้กับทีมงานระเบิดอย่างเดียวพอ ไป เฮ้ยเฮ้ยไอไอตัวนู้นมา อ่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับระเบิดไปอีกไป เออ ดักไว้ด้านหน้าเลยให้มันตุ้มๆตามๆไปบ้างนะครับ จะเวฟสุดท้ายแล้วนี่ เร็วมากนะครับไป เออหัวลงหัวเหล็กก็ไม้หมดนี่ระเบิดเถิดเทิงไปหมด มาครับอีกทีเอ้ยเอ้ยมาถึงหน้าเมืองแล้วระเบิดไปเป็นไง เอ้ยตัวใหญ่ก็มา ไม่เหลือฮะ เออเป็นไง ไม่เหลือนะครับ หมดได้ยังวะเนี่ย หมดยังเรียบร้อยครับผม เอาชนะมาได้แบบง่ายดายเลยนะฮะ เฮ้ยแก้วครับแก้วมาด่านต่อไปเลยดีกว่าครับผมในด่านที่สามนะครับแบตเตอรี่ของเราก็หมดแล้วนะเดี๋ยวค่อยดูวิดีโอก็แล้วกันครับผมไม่ก็ซื้อด้วยเพชรนะครับมาแล้วครับในด่านนี้เราต้องปกป้องกล้วยนะ ปกป้องกล้วยเลยเหรอ เอาอันไหนไปดีวะเนี่ยอันนี้ก็แล้วกันมั้ง ไม่ได้ว่ะต้องอันนี้โอเคลุยแล้วฮะ เฮ้ยมีตัวเยอะเลยนี่อ้อแบบสายพานนะรอบนี้ ป้องกันตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะอันดับแรก แล้วก็เดี๋ยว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  มาแล้วเหรอมาช่องนี้ใช่ไหม เออยิงไปก่อนยิงไปก่อนโอ้ยตัวนี้ติดบัฟด้วยว่ะแจ๋วมากไป เออ สุดยอดครับถ้าติดบัฟแบบนี้มาแบบนี้ very good ตุดหมึกมาก อืม ulti ก็มาด้วยนะครับ ในด่านนี้นี่มันตามเสียงดนตรีใช่ไหมไอไก่ตอกมาไอไก่ตอกมาไอไก่ตอกมาเอ้ยเอ้ยโอเคทันอยู่ ทันอยู่จ้า อันนี้รอไว้ก่อนนะเพราะว่ามันติดบัฟมาด้วยนะ รอให้ไม่พวกมันมาเยอะๆนะครับจะได้ตูมเข้าไปทีเดียว ไหนไหนรอก่อนอ่ะยิงไปก่อนเลยนะครับนิวเคลียร์ไปเออ เฮ้ยเฮ้ยมาแบบนี้เลยเหรอไปครับปืดอ่า ปืดปาดไปอีกนะครับปืดนี่เป็นไง อันติมารัวๆไปเลยฮะ เออ ด้านบนไปเออติดอันตินะครับอย่างหนักหน่วงไป เอออันติตัวนี้ไปอีกนะครับเออ กล้วยนิวเคลียร์ไปเลยครับตุ่มตามตุ่มตามนี่เฮ้ยน้องกล้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  stop ไปครับอ่าสะกดจิตไปด้วยนะ ตอนนี้มาอะไรก็มั่วหมดแล้วนะครับกล้วยนิวเคลียร์ไปอีกเออ ไงล่ะนะครับกล้วยนิวเคลียร์ สะกดจิตสะกดจิตทันไหมเนี่ยเออสะกดจิตก็มา กล้วยนิวเคลียร์ไม่ต้องแล้วไป นี่ มาเลย โอ้โหมาเยอะแยะไปหมดแล้วครับตอนนี้ครับ กูจะทันหรือเปล่าวะเนี่ยอ้า เอ้ยอันติมาฮะมาหน่อย นี่ มาเลยเรียบร้อยครับเว็บสุดท้ายแล้วใช่ไหมเอา เอากูชนะแล้วเหรอ โอ้โหเร็วมาก เล่นแบบรวดเร็วทันใจเลยนะครับ ชนะไปแล้ว เดี๋ยวผมขอซื้ออันนี้อีกก่อนดีกว่านะ นี่ไงซื้อไปเลยสามสิบนะครับโอเค ไปด่านต่อไปเลยนะครับ เล่นให้ครบไปเลยในด่านนี้นะฮะเราก็ต้องทำยังไงดีวะเนี่ยเอาอันนี้ไปดีนะครับ มาเฮ้ยมีแต่พวกนี้เลยเหรอ นักเต้นนะครับ สาวน้อยนักเต้นเฮ้ยเราต้องสร้างอะไรไปก่อนดีวะเนี่ย อืม สร้างน้องกบเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้พวกมันมาก่อนนะครับ น้องกบน้อยอุไรพร มาแล้วมาแล้วโอ้เร็วมากเออ งาบไปก่อนเออ โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันติไปฮะ เออ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแดกนี่ก่อนเอาไม่ทันแล้วชิบหายอันติอันติอันติเอ้ยอะไรทำไมเดี๋ยว อ๋ออันติต้องใส่แบบนี้เหรอ ไปครับ นี่อันติใส่ตัวนี้ไปด้วยง่าไประเบิดตุ้มตามไปด้วย โอ้โหมาทำไม ทำไมมึงมากันแบบนี้วะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเออระเบิดตุ้มตามไปก่อนเออ เออรีปรีรีปรีตรงไหนดีตรงนี้ไปก่อนนะครับอ่า ระเบิดตรงนี้ไปอีก ไหนวะเนี่ยอ่าเด็กไปก่อนโอ้ยอะไรของมึงวะเนี่ยเอาวางผิดอีกไอ้ห่า <laughs> ไปฮะนี่เด็กไปก่อน เออด้านบนด้านบนด้านบนหายด้านบนจะหายแล้วนะครับไปงาบไปเออ อะไรกันเนี่ยมาแบบ โอ้โห ชิบหายมาก ไปฮะตูม อืม ไปอีกด้านบนตูม เออกบมานะครับกบมาปัญญาเกิด เออ ไปเลยไปเลยกบมาอีกนะครับ ไฟไปด้วยเฮ้ยเราทำคะแนน ยังไม่ถึงนั่นเลยอะ ยังไม่ถึงพันสองเลยนะครับเอาเรียบร้อย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ชนะแล้วเหรอ โอ้โห ชนะแล้วเหรอเมื่อกี้เอาชนะเฉยนะครับ โอ้บ้าบอจริงเชียวโอเคด่านต่อไปก็แล้วกันนะครับชนะแบบงงๆแล้วเราก็มากันในด้านนี้นะฮะ เราต้องเอาอะไรไปดี เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ อ๋อต้องเอาของเองไปแบบนี้อีกแล้วเหรอ แบบนี้ก็ง่ายเลยนะครับชอบเอาตัวนี้ไปนะครับเพื่อ ไอจัดการตัว ตัวไก่นะครับอืมขั้นแรกก็ต้องเอาเห็ดนะครับเหมือนเดิม น้องเห็ดของเราเพราะว่ามันจะใช้กับมิ้นท์ตัวนี้ได้ดีมากนะครับ ประมาณนี้ไปนะครับไก่ตอกไม่ต้องนะครับเอานี้ไปไป แล้วก็ น้องหนามกลมว่าหนามกลมอยู่ไหนหนามกลมนี่ใช้ได้ดีนะครับมันจะยิงทั่วแมปดีแซ่แว็บนะครับ แล้วก็อีกตัวก็เป็น บาซูก้าหรือบาซูก้าก็แล้วกันอะ ประมาณนี้ได้ใช่ไหม น่าจะพอไหวนะครับอ่ะลุยเลย มาดูซิเราจะรอดกันหรือเปล่านะครับไป เฮ้ยไม่ได้เอาตัวนู้มาเหรอ ไม่เป็นไรนะครับ เอ้าเดี๋ยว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  เฮ้ยอ๋อค่อยวางแบบนี้เหรอ บันไรแล้วครับ ขุดออกก่อนมันเป็นเหมือน arena นะผมก็นึกว่าเล่นแบบธรรมดาธรรมดา เอ่อบาซูก้าไป งั้นเอาใหม่ก่อนดีกว่านะครับ เอาไม่ได้อีกนะครับเอาใหม่ไม่ได้ เสียฟรีๆ บาซูก้าไปก็แล้วกันอะน้ำกลมไปนะครับลุยเลย แค่นี้พอดูซิจะรอดไหมนะครับ อืม ที่เหลือก็ค่อยวางนี่ไปบรรลุธรรมก็มานะฮะ เออ ต้องวางแบบนี้ไปก่อนโอ้โห มากันเต็มเดียวเออโอ้โหมันกินบรรลุธรรมกูด้วย บ้าแล้วเออ ไหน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  น้องแซ่แวบนะครับแซ่แวบฟาดไปฮะ แซ่แวบฟาดไปน้องแมวก็ต้องมาอันนี้จัดไปเลยฮะ บรรลุธรรมตรงนี้ก่อนตู้มไป แซ่แวบช่วยหน่อยฮะฟาดเข้าไปครับ น้ำกลมก็ต้องมาอีกนะครับนี่ เออเอาซีเอาซีน้องแมวมา เออฟาดไปเรียบร้อยครับ เป็นไงเป็นไงนะครับนี่ขนาดไม่ทันได้ตั้งหลักนะครับเนี่ยแก้วขนาดไหนไอ้ยาลังกา เออบรรลุธรรมมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับอ่าไปแล้วหนึ่งดอกให้ชอกช้ำ เออแซ่แวบมาอีกครับผมหัวหลุดไปแล้วแก้วมาก อืมน้องแมวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโผล่มานี้ได้ไงเดี๋ยว เอออันติมาตรงนี้ก่อนนะครับไป ปืดเข้าไปครับ น้องแมวมาอีกบาซูก้ามาอีกนะครับ ใส่ไปเต็มที่ไปเลย แซ่เว็บช่วยหน่อยฮะแซ่เว็บนี่ช่วยได้เยอะ บาซูก้าไปอีกบรรลุธรรมรอไว้ก่อนจัดไปอ๋อยังไม่จัดนะครับขอโทษ <laughs> ไปครับนี่ฟาดเข้าไปเลยน้ำกลมไป อันติใส่ตัวนี้ไปอีกนะครับปืดไป อือ แซ่แวบแซ่แวบฟาดไปฮะลูก โอ้โหโอ้ยได้มาเต็มครับอ่า คะแนนต้องถึงเท่าไหร่วะเนี่ย อืมอันติมาอีกแล้วเหรอ ยิงครับบาซูก้า น้องแมวซ่าก็มาด้วยนะครับนี่ ไปอีกเร็วๆ เออ โอ้ยรุนแรงเหลือเกินนะครับด้านหน้ากำลังเมามันเลยไป เอ เราต้องทำคะแนนให้ถึงเท่าไหร่วะเนี่ย นี่ไปอีกครับ เออโอ้โหขึ้นมาตรงนี้เลยเหรอ เออ แมวซ่าตาลิบันไปอีกนะครับ อ่าแมวไปเออ บาซูก้าไปครับอันติไปเลยหนึ่งสองสามนี่ ตุ่มตามนะครับแรงมากบอกเลยอันนี้เนี่ย ไปอีก เออน้ำกลมก็มา ไอไก่ตอกเลยสบายบลือมากเลยพวกมึงเนี่ย ไปฮะบรรลุธรรมด้านหน้าไปเอายังไม่ได้วางโทษที <laughs> ยังไม่ได้วางบรรลุธรรม เออ ไปอีกบาซูก้าครับไป สุโก้ยมากอืมตัวหลังๆนี่เอาออกไปก่อน เฮ้ยไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะโผล่มาอีกนะครับ ได้ไหมได้ไหม หนักหน่วงมากครับตอนนี้นั่นไงครับโอ้มันกระเด็นไปด้านหน้าเหรอ เออทีมงานของเราถึงหน้ารูดากกลับมาแล้วไป ไปเรียบร้อยไหมสามวิ เออ อ่าฮะ very good ครับผม เอาชนะมาได้อีกหนึ่งด่านนะ ไงไงเรียบร้อยครับผม อ่ะเคลียร์หมดแล้วนะครับต่อไปเราก็มีอีเวนต์เล่นๆอยู่หนึ่งอันนี่ นะฮะอีเวนต์อันนี้นะครับผมนี่ อีเวนต์สายรุ้งนะครับ มาเลยครับอีเวนต์สายรุ้งของเราก็เริ่มกันเลยนะครับแบบสายพานเฮ้ยตัวนี้ มันจะปล่อยละอองใช่ไหม ไหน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 ละอองมาด้านล่างไปครับ ไปแล้วปิวปิวไปแล้วนี่ถ้าได้ตัวพัดลมมานี่จะแจ๋วมากนะครับ อ่า ไปฮะ น้องทุเรียนไปด้วยนะครับนี่ ระเบิดแบบน้อยๆนะครับแต่แจ่มมากบอกเลยป๊อป๊านี่ ไงน้ำแข็งนี่ไว้ก่อนก็แล้วกัน รอก่อนรอก่อนโอ้ยน้ำแข็งมาเยอะเลยนี่ เวฟแรกกำลังจะผ่านไปแล้วนะครับเร็วมากเลย พูดป้าด้านบนไปอ่าอันติมาด้วยเหรอน้ำแข็งไปก่อนนะครับตรงนี้ อืม น้ำแข็งไปอีกทุเรียนเทียนรู้ไป เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมเนี่ย ไหนลองอันติดูซิปืด ไปครับปิ้วนี่ไง ตุ้มตามตุ้มตามตุรุตุ้มตามนะโอ้โห ตายแบบหนักหน่วงมาก อ่ะมาอีก อันติหมดแล้วเหรอ อันติมีแค่นั้นเหรอตัวด้านบนมีอันติอยู่นะครับ เออ โอ้ยมาเยอะมาเยอะว่ะ น้ำแข็งน้ำแข็งไม่ได้แล้ว เออ อ่าพัดลมไปอีกครับปืดนี่ละอองมาอย่างหนักหน่วงแล้วก็ตุ้มตุ้มตามตามไป อันติไปเลยครับ ปิ้วปิ้วเออ ไง ทุเรียนมาครับดักเอาไว้ก่อนนี่ไปเลย ทีมงานละอองน้อย ละอองเกสรน้อยนะครับตัวนี้อยากได้อยู่เหมือนกันนะแต่มันไม่ออกมาขายสักทีนะครับ รอก่อนรอก่อนพัดลมมาเตรียมตัวจัดไปอันติไปด้วยเออยิงตุ้มตุ้มตามตามวันนี้น้ำแข็งมา นี่ เป็นไงอีกหนึ่งตัวนะครับตัวสุดท้าย รุมมาเลยลูก รุมมาเลยเรียบร้อยครับผม โอ้โหเอาชนะมาได้แบบง่ายได้จ้ะ แก้ว อ่าได้ยูนิคอร์นมาอีกแล้วนะครับ อืมเฮ้ยได้ตัวนี้คูณสิบมาด้วยนี่ โอเคแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักเพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับคลิปหน้าค่อยมาสนุกกันต่อนะผมสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ก่อนลาไปก่อนสวัสดีครับ